เช้านี้ Sport Focus เราปิดท้ายที่ Cool Shot ช็อตเด็ดครับ เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในยูโร 2016 สักหน่อยครับ อยากให้ดูเรื่องของเส้นสายลายเส้นนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อมาบวกกับ headline บนสื่อแท็บลอยด์แล้วเนี่ยสามารถทำให้น่าสนใจได้มากจริง ๆ ครับ ปิดท้าย Sport Focus เช้านี้ครับพาไปชมการเล่าเรื่องแบบมีสไตล์อาศัยแค่ลายเส้นจากภาพวาดกับ headline บนหน้าหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์นะครับแต่เติมเต็มด้วยจินตนาการอันสูงส่งครับก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลยูโร 2016 ที่ฝรั่งเศสทั้งทัวร์นาเมนต์ได้แบบน่าติดตามเลยครับ โดยภาพปิดท้ายนะครับเป็นโปรตุเกสที่โค่นทีมเจ้าภาพคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ